สวัสดีนะคลิปนี้จะเป็นการสอนการสมัคร Amazon Affiliate ดูขั้นตอนการทำได้เลยจ้ะ ไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ทำใช้เวลานานมาก แต่ทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดู นี่เราเลือกประเทศ USA เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ USA ถ้าอยู่ประเทศไทยก็เลือกประเทศไทยนะ Sign in โดยใช้อีเมลที่เราสมัครอยู่แล้ว หลังจากนั้น Sign up อีกที เพื่อที่จะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย Amazon Affiliate เพิ่มลิงก์แต่หากว่ามี Facebook มี YouTube มี TikTok ก็แอดลงไปในช่องนี้ เพิ่มช่องทางเนาะ หลังจากนั้นคลิก next เพื่อที่จะไปหน้าถัดไป อันนี้ตอบ no นะ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสเด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปี เราโฟกัสมากกว่านั้น ถ้าหากว่าในคลิปนี้มันดูเร็วไปก็หยุด pause ไว้แล้วก็ทำตามคลิปเนาะ ข้อมูลบางอย่างไม่โชว์นะ มันเป็นข้อมูลของตัวเรา บางอย่างโชว์ได้ก็โชว์ อันนี้ไม่คลิก now นะ ให้คลิกเป็น later แล้วก็ค่อยมาเติมข้อมูลภายหลัง เพราะเขาจะถามเรื่องข้อมูล tax information อันนี้เราตอบ later เราจะทำคลิปการกรอก tax ต่างหากนะ เป็นคลิปสั้นๆ หลังจากนั้นจะเอามาต่อกัน แต่ลงรายละเอียดไม่เยอะ หลังจากที่เรากด later มันก็จะมาหน้านี้ นี่ถือว่าเสร็จแล้ว หลังจากคลิปนี้ก็จะเป็นการลงข้อมูล tax information คลิปนี้ต่อจากคลิปแรกนะ เป็นการกรอกข้อมูลของ Tax Information อันนี้เป็นของ USA นะ ถ้าเป็นของประเทศไทยหรือประเทศอื่นก็กรอกข้อมูลตามนั้นเนาะ อันนี้เป็นของ USA ถ้าหากว่าคลิปนี้มันเร็วไปให้ pause ไว้ แล้วก็ลงข้อมูล แต่ละหน้าก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะ ข้อมูลบางส่วนต้องไฮไลท์ไว้ เพราะมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ มีความสำคัญ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้คนที่เริ่มทำ เพราะเราก็เริ่มทำเหมือนกัน หน้าจอนี้เป็นการลงข้อมูล payment information ก็คือหมายเลขบัญชีธนาคารของคุณนะ ของเราเนี่ยใช้เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wise เพราะว่ามันสามารถโอนเงินกลับไปเมืองไทยได้ และมันก็เป็นบัญชีธนาคารได้ด้วย ดังนั้นเราก็เลยเลือกใช้โปรแกรมนี้นะ แล้วก็จะไป add ข้อมูลที่หน้านี้กัน ตัวนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรม Wise ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะ สามารถดาวน์โหลดได้ในมือถือ เป็นของ iOS ด้วย เป็นของ Android ด้วย Apple ใช้ได้ Google ใช้ได้นะ ง่าย แล้วเราก็ใช้เป็นประจำเพื่อส่งเงินกลับเมืองไทย หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลบัญชีธนาคารตรงจุดนี้ตรงหน้านี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็กด done เป็นอันเสร็จเรียบร้อย